มาครับวิธีการตั้งเฟืองนะฮะ Set Zero A สี่ ครับ Espresso A สี่ DF หกสิบสี่ V นั่นเองเข้ามาเลย เราอยากจะรู้ว่าศูนย์ของมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมให้เราหมุนไปครับ หมุนด้วยตรงนี้ ตัวนี้สามารถถอดคลายได้นะไอ้ตรงเข็มเนี่ยเดี๋ยวลองหมุนให้ดูฟังก่อน ให้ฟังเสียงจิ้งหรีดของมันนะครับ ถ้าสมมติว่าเฟืองมันตรงแล้วนะ หมุนไปเรื่อยๆก่อน ถอดเนี่ยออกไปเลย ตอนนี้เครื่องกำลังหมุนอยู่นะ เนี่ยคือเสียงเสียงเสียงที่ติดของมันแล้ว เนี่ยนี่คือเสียงติดนะฮะ เราก็ดันกลับมาอย่างเงี้ย อ่าถ้าเสียงตัวนี้ติดนะ เราจะเอาขีดเนี่ยก็ทำไปอย่างนี้ได้ไง ที่รู้ว่าเฟืองติด ตอนนี้คือเฟืองติดแล้วนะครับ ปิดก่อนนะครับ อ่า เรามาหมุนทางนี้ครับ มันเห็นตรงนี้ไหม ไขควงตรงนี้ วิธีการตั้งศูนย์มันง่ายมาก แค่นี้เลย เสียงติดตรงนี้ใช่ไหมฮะ ขยับอยากให้เป็นศูนย์ ขยับมานี่เลยแล้วล็อกเลยครับผม เนี่ยคือละเอียดสุดแล้วของมัน ขั้วกลางๆของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ พอตอนนี้มันล็อกแล้วนะ ขั้วกลางมันก็อยู่ประมาณนี้ครับ ระหว่างเนี่ยฮะ สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยเป็นเอสเปรสโซ่ที่เล่นกันอยู่นะ แล้วแต่จะใช้ขั้วเข้มมันก็หยาบไปหน่อย ช่วงขั้วอ่อนมันก็จะลงมาตรงนี้ นี่แหละครับ คือวิธีการเซตศูนย์ พยายามหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะมีเสียงติด อ่า บางคนที่บอกว่าซื้อเครื่องไปปุ๊บเสร็จแล้วก็อ้าวทำไมศูนย์แล้วแต่ยังยังหยาบอยู่เลย นี่แหละครับ ปรับแบบนี้คลายน็อตมาแล้วก็กดหมุนไปเรื่อยค่อยๆหมุนนะ จนกว่าเสียงเฟืองจะติดแบบนี้นะเหมือนกับเสียงจีกันนะกี้พอกีปุ๊บพอจี้กันปุ๊บเสร็จแล้วก็เอาเอาตรงขีดอ่ะหมุนกลับมาตรงนี้แล้วล็อกมันเลย ก็เป็นสูตรของคุณแล้วครับ จบครับผม